โดดเดี่ยวอะ จริง เอาไม่เอามาหมู่มันก็มีทิฏฐิตัวคนตัวคนเดียวเองเนาะมันไม่มีทิฏฐิคนอื่นร่วมด้วยใช่ไหมมันก็มันก็ชัวร์อยู่แล้วกำปั้นทุบดินอยู่แล้วไม่เอาหมู่อ่ะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าหมู่เอาหมู่นี่ถือไหมเนี่ยหลากหลายถึงเราจะไม่พูดไม่คุยแต่มันก็เห็นจริตคนไง เราก็ได้รู้ว่าเออใช่ไหมได้เรียนรู้ไงจริตของคน ได้หลากหลายได้ได้ดูพี่ดูน้องเยอะแยะไปหมด แน่นอนฉันมีความสุขนะวันจันทร์วันจันทร์ที่ลงโฮมแหง ฉันมีความสุขและฉันขึ้นศาลากินข้าวฉันก็มีความสุข เพราะมันได้เห็นเพื่อนพี่น้องเราอ่ะ อืม ใช่ไหม ไม่ใช่มีความสุขเฉพาะว่าทำงานของของตัวเองไม่ใช่ ทำงานตัวของตัวเองบางทีมันก็เหงานะ <laughs> แต่มาอยู่กับเพื่อนนี่มันมันมีความสุขมากกว่านะ